สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำอาหารเช้ากับปู้กันนะคะ วันนี้มีปลาส้มปลาตะเพียนนะคะ อันนี้เป็นของ คือถ้าพูดถึงปลาส้มอ่ะที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็จะมาจากจังหวัดยโสธรเนาะ แต่อันนี้ปู้ไม่ได้ซื้อที่ยโสธรนะคะ ซื้อที่ <coughs> ตลาดแถวบ้านเนี่ยค่ะ ที่อุบลนะคะ เขาบอกว่าเขารับมาจากเจ้าอร่อยที่ จังหวัดยโสธรนะคะ คือปลาส้มเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีถนอมอาหารนะ ที่เขา จะหมักนะคะ ด้วยเกลือด้วยกระเทียมแล้วก็มีข้าวนะคะ เนี่ยเขาจะหมักไว้หมดเลยเนี่ย แล้วมันจะมีข้าวเนี่ยเขายัดข้าวลงไปใต้ท้องนี่คือเยอะมากนะคะ ทั้งข้าวทั้งกระเทียมทั้งอะไรนะคะ ทีนี้เราต้องไปจัดการนะคะ ก่อนที่จะทอดจะต้องไปจัดการล้าง เอาพวกเศษข้าวเศษกระเทียมนี่ออกให้หมดนะคะ หลังจากที่ล้างเอาข้าวออกให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้นะคะทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ ซับนะคะ ซับชิ้นปลาให้แห้งเลย คือใช้ทิชชู่ปกติอาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะยุ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ทิชชู่นะ ทิชชู่อเนกประสงค์ม้วนใหญ่ work สุดนะคะ จากนั้นนะคะก็จะโรยด้วยแป้งทอดกรอบนะ ให้ทั่วๆนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวก็นำไปทอดในน้ำมันท่วมๆได้เลยค่ะ ด้านหนึ่งกรอบแล้วนะคะ ก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ทอดให้จนสุก พอสุกแล้วตัวปลาเขาจะลอยขึ้นมานะ แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็จะตักขึ้นมาวางบนกระดาษซับมันคุณภาพฟู้ดเกรดนะคะ วางลงไป แล้วเดี๋ยวมาทอด พริกแห้งกันนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาส้มทอดนะคะ รับประทานเคียงกับพริกแห้งทอดนะ แล้วก็หอมแดงเจียวนะคะ หอมแดงเจียวก็ไม่ได้ทำเองหรอกซื้อเข้ามา มีขายสำเร็จเยอะแยะตามตลาดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูทั่วๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่า อุ๊ย ทำไมเอามาโชว์ทำไม ทำให้ดูทำไม ไอ้ปลาส้มทอดเนี่ย คือผู้เห็นคนที่เขาเขียนในโซเชียลค่ะ บางคนเขาไม่รู้ว่าปลาส้มนี่คือทอดยังไง บางคนก็คิดว่าคือทอดไปทั้งตัวข้าวเหนียวที่เขาหมักนั่นเลยหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะคะ จริงๆวิธีการที่ผู้ทำก็คือจะต้องล้างเอาเครื่องหมักของเขาออกให้หมดนะคะ จากนั้นนะ แล้วก็เอากระดาษนะคะ กระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ ซับให้แห้ง แล้วก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ บางๆ แล้วก็นำไปทอด สูตรของบางคนที่เขาเคยแนะนำปู้มาเมื่อนานมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่ซับให้แห้งแล้วก็เอาผงฟรุ้งฟริ้งค่ะโรย แต่ว่าคิดว่าคงไม่ต้องอะค่ะ เพราะคิดว่าตอนที่เขากระบวนการในการทำ หมักปลามาเนี่ย เขาอาจจะใส่ผงฟรุ้งฟริ้งมาแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องการชูรสมากนะคะ ก็คือ ไม่ต้องใส่เนาะแต่ว่าถ้าเผื่อใครชอบนะคะ ใครไม่ได้แพ้ผงชูรสใส่ไปได้เลยค่ะ ตามที่เขาแนะนำคือ เขาบอกว่าพวกร้านอาหารที่เขาขายเมนูปลาส้มเนี่ยส่วนมากเขาจะทำแบบนี้กันนะ อันนั้นก็เป็นความลับในครัวของร้านอาหารนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงนะคะ ก็แค่เล่าสู่กันฟังเนาะแต่เขาก็บอกว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ปลาส้มนะคะ มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ลูกค้าติดใจนะคะ เนี่ยวันนี้ปู้ทอดปลาส้มอย่างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะทำแกงวุ้นเส้นแกงลาวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นอาหารเช้าของบ้านเราในวันนี้นะคะ โอเค ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ คิดดีทำดีนะ คิดดีทำดีคิดบวกกันทุกคนนะคะ แล้วก็รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ พบกับปู้ได้ใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ